สวัสดีครับ ขอบคุณของขวัญเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ หมดแล้วครับหมดแรงแล้วครับ ดื่มน้ำก่อนค่ะ อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปเล่นต่อแล้ว เกรงใจเขานะครับมันถ่ายเห็นเขานะครับ คิดฮอดบักครับ คิดฮอดด้วยกันครับผม ค่อยพ่อกันด้วยครับทุกคนเดี๋ยวมาใหม่ครับสวัสดี ขอบคุณของขวัญเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ หมดแล้วครับหมดแรงแล้วครับ ดื่มน้ำก่อนค่ะ อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปเล่นต่อแล้ว เกรงใจเขานะครับมันถ่ายเห็นเขานะครับ คิดฮอดบักครับ คิดฮอดด้วยกันครับผม ค่อยพ่อกันด้วยครับทุกคนเดี๋ยวมาใหม่ครับสวัสดี